ไม่ถึงพันขั้นแล้ว
สามพันอีกนะ เกือบพันอ่ะ หนึ่งพันขั้นสุดท้ายค่ะหน้าเขาบอกว่า จะห้าร้อยแล้ว นี่คือสภาพตอนนี้ยังไม่ถึงห้าร้อยนะ ไป ตอนนี้เราอยู่ที่ทางขึ้นเขาวงพระจันทร์แล้วนะคะ ที่จังหวัดลพบุรี เขาวงพระจันทร์เป็นเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดลพบุรี ตั้งอยู่ที่อำเภอโคกสำโรง ห่างจากอำเภอเมืองประมาณ ยี่สิบแปด กิโลค่ะ ทางวัดจะเปิดให้สักการะรอยพุทธบาทวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ เนื่องจากมันเป็นสถานการณ์โควิด ปีนี้เขาจะไม่จัดงาน แต่ว่าจะมีไฟให้เราแบบตลอดทางเดินขึ้นไปสักการะเลยค่ะ ทั้งหมดมี สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น ไปค่ะ ไป เขาบอกว่าถ้ามองจากที่สูงอ่ะ เขาเนี่ยจะเป็นรูปพระจันทร์ ก็เลยเรียกว่าเขาวงพระจันทร์ ไปขึ้นเขาวง ใส่แมสไม่ไหวแล้ว ห้าร้อย ห้าร้อยขั้นแล้ว ตอนนี้เราได้ห้าร้อยขั้นแล้ว นี่ มีป้ายบอก <laughs> ตอนนี้ เราเลยห้าร้อยมาแล้ว แต่ว่า เดินต่อมาอีกพักนึงก็ไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ยังไม่เห็นป้ายพันหนึ่งเลย เหนื่อยเหนื่อย นี่แล้วก็ ข้างทางเนี่ยทุกแบบ ตลอดทางก็จะมีร้านค้า ไม่ต้องแบกน้ำไม่ต้องแบกอะไรขึ้นมานะหนักมาให้แบบ เบาๆที่สุด เพราะว่ามีขายตลอดทาง ข้างหน้าเห็นป้าย หนึ่งพันห้าร้อย ขั้นแล้ว ครึ่งทางเกือบครึ่งทางไป หนึ่งพันห้าร้อยขั้นแล้ว ตอนนี้ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ขั้น ลมเย็น ลมเย็นตลอดทาง ไป ยังพอมีเวลาอีก เกือบชั่วโมงหนึ่งก่อนพระอาทิตย์ตกดิน มองไปข้างหน้าทีไร
ถ่ายรูปไป
พี่แก๊งเมื่อกี้บอกว่า ขาขึ้นเขาขึ้นไปสี่ชั่วโมง สบายใจแล้ว ตรงนี้ชันมากเลยนะ น่าจะขึ้นมาตรงนี้ชันที่สุดนะ มันสามพันขั้นมาเนี่ย ถึงแล้ว
ไม่ได้เก็บไว้ดู รูปคู่อ่ะ
ถึงแล้ว ถึงแล้ว สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบขั้น ถึงก่อนพระอาทิตย์ตก ตอนนี้เราก็ถึง จุดสูงสุดของเขาวงพระจันทร์แล้ว ข้างบนก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะ แล้วก็มีที่ทำบุญ นี่ด้านนี้เป็นรอยพระพุทธบาท มีข้างบนข้างบนก็จะเหมือนมีมีโรงทาน มีข้าวต้มให้ให้แบบให้ทานฟรี ก็หลายคนก็ทานนะ <laughs> แต่เรา ยังไม่หิวเดี๋ยวเราค่อยๆลงไปเลยดีกว่า ไป
นามสกุลของเราตรงนี้นะ
ถึงแล้วขาลง
เออ เขียนได้ไหมลูก เขียนได้ไหมลูก เออ เขียนชื่อเขียนนามสกุล
แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า
รักสุจริตนี่และครอบครัวก็ขออนุโมทนา
ไป